สวัสดีครับ กับแกล้มง่ายๆสไตล์ขี้เมาครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนู ผัดกะหล่ำน้ำมันหอยนะครับ กะหล่ำผัดน้ำมันหอยหรือผัดกะหล่ำน้ำมันหอยนั่นแหละครับ มาดูอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ อย่างแรกเลยก็เป็นกะหล่ำปลีนะครับกะหล่ำปลีอันนี้หั่นเรียบร้อยนะครับหั่นชิ้นหยาบๆนะครับ ไม่ต้องหั่นละเอียดนะครับ หั่นหยาบๆนะครับ อ่า น้ำมันหอยนะครับ ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับกะหล่ำปีนี่ครึ่งกิโลนะครับน้ำมันหอยประมาณสองช้อนโต๊ะแล้วก็กระเทียมโขกนะครับโขก พอบุบนะครับไม่ต้องโขกละเอียดมากนะครับนี่นะครับกระเทียมโขกกระเทียมโขก อันนี้รสดีครับผมปรุงรสรสดีนะครับ รสดีอุปกรณ์มีแค่นี้ครับวัสดุเครื่องปรุงมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำครับ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ ก็เอา น้ำมันหอยนะครับ เทราดลงไปบนกระหล่ำเลยนะครับ เทราดลงไปบนกระหล่ำเลยนะครับ น้ำมันหอยประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับเนี่ยช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็เอา กระเทียมโรยนะครับโรยลงไป โรยให้ทั่วนะครับถ้าใครชอบเผ็ด ก็ใส่พริกไปด้วยนะครับ ใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกก็ได้นะครับสำหรับ กระเทียมตอนโขลกนะครับ รสดีครับ ผงปรุงรสหรือรสดี ประมาณหนึ่งช้อน ช้อนแกงนะ โรยให้ทั่วนะครับ แต่อย่าใส่เยอะมากนะครับเดี๋ยวมันเค็ม อ่าใส่น้ำเปล่านิดหน่อยนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อย กันมันไหม้กระทะนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะใส่นิดเดียว เสร็จแล้วไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ เมื่อเราเตรียมกะหล่ำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มา ตั้งกระทะ ตั้งกระทะติดเตานะครับ เตา ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับใส่น้ำมัน ลงในกระทะนิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ บอกทุกครั้งนะครับถ้าทำกับแกล้มไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ มันเปลืองครับมันเปลืองไม่ใช่อะไรหรอกมันเปลือง ทำกับข้าวใส่เยอะได้นะครับแต่ทำกับแกล้มใส่นิดเดียวพอนะครับ รอน้ำมันเดือดสักครู่ครับ รอน้ำมันเดือดสักแป๊บหนึ่ง พอน้ำมันเดือดนะครับพอน้ำมันเดือดแล้ว นี่ครับ กะหล่ำที่เราเตรียมไว้นะครับ เทลงไปเลยนะครับเทลงไปเลย เสร็จแล้วก็กลับนะครับคน นิดหน่อยนะครับ คนนิดหน่อย หอมหอมมากครับ เมนูนี้ เป็นเมนูกับแกล้มระดับภัตตาคารนะครับ ระดับภัตตาคาร ภัตตาคารบ้านทุ่งนะไม่ใช่ภัตตาคารในกรุงครับ กลิ่นหอม ผัดไว้ประมาณสัก ห้านาทีนะครับพอให้ผัก ให้กะหล่ำมันสลด แค่นั้นนะครับไม่ต้องผัดนานนะครับ เอาแค่กะหล่ำมันสลดพอนะครับ เมื่อกะหล่ำได้ที่แล้วนะครับเมื่อกะหล่ำสลดได้ที่เราก็ทำการชิมรสดูนะครับชิมรส อร่อยแล้วไม่เค็มนะครับ อร่อยแล้ว อย่างนี้ก็ ได้ที่แล้วปิดเตาเลยครับ ปิดเตา แล้วก็จัดการตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟเลยครับ ตักใส่จาน เมื่อตักใส่จานเสร็จ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้ ครับแค่นี้เราก็ได้ เมนูกับแกล้ม ชั้นเลิศอีกหนึ่งเมนูแล้วนะครับกับเมนู กะหล่ำผัดน้ำมันหอยนะครับกะหล่ำผัดน้ำมันหอย เป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ดีที่สำคัญ รสชาติดีขี้เมาชอบแน่นอนครับ ลองทำกินดูกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ